สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 11:18 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์รอบเยาวชน เรื่อง The Nutcracker โดยคณะเปราและบัลเล่ต์แห่งเมืองซามารา จากสหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติ กรุงเทพ ครั้งที่ 27 ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวซาบิดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายประสบเรียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวราซีนา อูเบอรอย กรรมการผู้จัดการ บริษัท อินเตอร์เนชั่นแนล คัลเจอรัล โปรโมชั่น จำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงให้ความสำคัญ และทรงพระเมตตาต่อเด็กและเยาวชน ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ในการนี้ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เด็กเหล่านั้นได้ร่วมรับชมการแสดงบัลเล่ต์เรื่อง The Nutcracker ซึ่งเป็นการได้รับชมครั้งแรกของเด็กๆหลายๆคน